ไอ้หนู เอาอะไรล่ะลูก แล้วเอ็งจะยืนค้างทำไม มาตรงนี้สิ
ดอกไม้ไหว้พระนี้เท่าไหร่ล่ะครับ
ดอกเล็ก20 ดอกใหญ่ก็20
ผมเอาดอกนึงครับ คุณยายมาอยู่นี่เอง จะไปไหว้พระใช่ไหมคะ เดี๋ยวแพมไปเป็นเพื่อนนะคะ ดอกไม้นี้เท่าไหร่ล่ะคะ
ขายไปเท่าไหร่แล้วยายก็ลืม เอาไป2 ดอก 15ก็แล้วกัน
อ้าวพี่เนยจะไปไหว้พระเหรอ
อืม เมื่อกี้เห็นแพมมาซื้อ ยายเอาดอกนึงนะ
อ้าวไอ้หนู แล้ววันนี้เอ็งไม่เอาเป็นฝักเหรอ
ไม่อะยาย วันนี้ไปไหว้พระ แล้วเป็นดอกเท่าไหร่อะยาย
เป็นดอกเท่าไหร่วะ เอาไป35แล้วกัน คนกันเองราคาลดพิเศษ
ยายจำเนียรนี่น่ารักจริงๆ ขอบคุณนะยาย ไปละ
หืม ลูกนางติ๋มร้านข้าวยังตามจีบหนุ่มคนนั้นอีกเหรอเนี่ย ไม่ได้ฉันต้องไปดูหน่อยแหละ
เอาเนี่ยครับ เฮ้ย หนึ่ง
พรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด แล้วว่ามันคือพรหมลิขิต
พรหมลิขิ
บันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลผมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ
ทำไมเราต้องมาเจอเธอทุกที่เลยวะ ไม่ถามสักคำว่าอยากเจอไหม ลูกพี่เราหน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยว่ะ นี่พี่คิดดังไปหรอ พี่ล้อเล่นนะ อย่าโกรธเลย เอาไงต่อดีเนี่ย ยืนจ้องนิ่งๆอย่างนี้ ทำตัวไม่ถูกเลยว่ะ อย่าเข้ามานะ พี่เตือนแล้วนะ นี่แหละท่าตั้งการ์ดของเธอ ตั้งท่าอย่างเงี้ยจะไปทำอะไรใครเขาได้ ถ้าท่านั้นทำอะไรนายไม่ได้แล้วก็ งั้นเจอท่านี้
จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอทักมันดูเหมือน
ลูกพี่ อย่าเพิ่งรูดเก็บทรงก่อน <coughs> อย่ามาทำตลก นี่เราไม่ตลกด้วยหรอกนะ ขอดูเต้าเธอหน่อยได้ไหม
จะบ้าเหรอ
เราหมายถึงอันที่อยู่ในกระเป๋าเธอ คิดอะไรเนี่ย
หืม แล้วก็ไม่พูดให้มันครบครบ อ่ะ นี่พี่มีสองแบบ ชอบแบบไหนล่ะ
พี่ทิโอว่าเรารีบไปกันเถอะ
แล้วแม่ติ๋มจะชอบอันไหนนะ
เออฉันรอยจะเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ
ตามมาทำไมอีก พี่จะกลับหอแล้วนะ
เรามีเรื่องจะขอให้เธอช่วยอ่ะ
อย่าบอกนะว่าจะยืมตังค์อ่ะ พี่ไม่มีให้หรอกนะ
นี่เธอเห็นเราเป็นคนยังไงอ่ะ
ก็จะให้พูดจริงๆหรอ
ทำไมล่ะ อยากพูดอะไรก็พูดมาสิ
ก็เป็นนักเลงเกเรไม่ตั้งใจเรียนมีแต่เรื่องชกต่อย สร้างแต่ความเดือดร้อน ไปไหนแต่ละทีก็ยกพวกกันไปเป็นขโยง คนแถวเนี่ยเขากลัวเนยกันหมดแล้ว
นี่มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ขนาดหมาเห็นเนยยังต้องวิ่งเลย
นี่เธอด่าเราเหรอ
อะไรล่ะ ก็เนยเป็นคนให้พี่พูดเองนะ
เออ แต่เรื่องที่เราจะปรึกษาเธอก็คือเรื่องแพมอะ
ปรึกษาเรื่องแพม นี่อย่าบอกว่าเนยไม่พอใจที่แพมไม่รับดอกไม้แล้วจะยกพวกไปต่อยแพมอะนะ มันไม่ได้นะเนย
นี่เธอคิดแบบนี้จริงดิ
ใครจะไปรู้ล่ะ
เราแค่อยากจะถามเธออะว่าถ้าจีบผู้หญิงอะจะต้องทำยังไง แต่ดูจากสภาพแล้วอะเธอไม่น่าจะช่วยเราได้มั้ง
โอ้ย เมื่อกี้อะพี่พูดเล่น จะจีบผู้หญิงอะก็ต้องไปคนเดียว
ทำไมต้องไปคนเดียวอะ
นึกภาพตามพี่นะ
นึกภาพว่าตัวเองเป็นแพม เด็กนักเรียนหญิง ตัวเล็ก น่ารัก แล้วมาเจอเนยวัดภูยกพวกมา หน้าโหดๆแต่หล่อ แก๊งวัดพุแก๊งนางฟ้าวัดพุ คนก็พอๆกันไม่ใช่เหรอ
พี่ว่ามันน่ากลัวไปอะเนย เพื่อนเนยแต่ละคนน่ะหน้าดุๆกันทั้งนั้น อืม ก็จริง
เฮ้ยพวกนายจะไปไหนก็ไปไป เฮ้ย อย่าเพิ่งไป เอาบัวมาดิ นี่เธอ เธอชื่อแพมใช่ปอยหวานเธอโดนใจเราอะ อยากได้มาทำผมที่บ้าน
เนยจะพูดอย่างนี้จริงดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่มีอะไร พี่ว่าเปลี่ยนจากบัวเป็นดอกกุหลาบมันน่าจะดีกว่านะ ต่อเลยต่อเลย
เราให้เธอเอาเก็บไว้แทนใจเรา มาปะมาทำผมให้ใจสั่นทีดิ
มันได้แน่นะ
ชัวร์ดอกกุหลาบอะสื่อรักได้ดีที่สุดแล้ว
เมื่อดวงใจมีรัก ดังเจ้านกโผบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไป
อืม เราจะยอมเชื่อเธอดู
อืม แบบนั้นอะจีบได้ชัวร์
เราให้เธอ เอาเก็บไว้ แทนใจเรา
แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่ง หวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร ผมลิขิตบันดาลชักพา ดลให้มาพบกันทันใด ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลผมลิขิตดลจิตใจ ฉันจึงได้มาใกล้กับเธอ เอ่ยฉันรอยเธอเป็นเนื้อคู่ ควรอุ้มชูเลี้ยงดูบำเรอ แต่ครั้งแรกเมื่อพบเธอใจนึกเชื่อเมื่อแรกเจอฉันและเธอคือคู่สร้างมา เนื้อคู่ ถึงอยู่แสนไกลคงไม่คลาดคลา มุ่ง หวัง สมดังอุราไม่ว่าใครใคร หากไม่ใช่คู่ครองแท้จริง จะแอบอิงรักยิ่งปานใด อยากนักที่จะสมใจ คนพบเหตุอาเพศภัย พลัดกันไปทำให้คลาดคลา เราสองคนต้องเป็นเนื้อคู่ จึงเชิญชูรักใครบูชา นี่เพราะว่าบุญหนุนพาผมลิขิตขีดเส้นมาชี้ชะตาให้มาร่วมกัน คนบางคนต้องเป็นเนื้อคู่ เพียงแต่ดูรู้ชื่อโดยพลัน ก็รู้สึกนึกรักกัน จนฝังใจใจผูกพัน แม้ไม่ทันจะเห็นรูปกาย ฉันเชื่อ เพราะเมื่อพบเธอ ฉันเพ้อมากมาย เฝ้ามอง พาวงไม่ไหว ไม่ได้กำมล ผมลิขิตบันดาลทุกอย่าง เป็นผู้วางหนทางปวงชน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเพลอปรน ทั้งยังโดนให้เธอกับฉัน ได้ลิขิตชีวิตคนนำเนื้อคู่มาเพลอปรน ทั้งยังโดนให้เธอกับฉัน